คุณผู้ชมครับ ในการเลี้ยงไก่ไข่ หลายคนกำลังมองหาวัตถุดิบเพื่อลดต้นทุนอยู่ใช่ไหมครับ แน่นอนวัตถุดิบมันต้องดี มีสารอาหารสูง หาง่าย ไก่ชอบกิน ผลผลิตไข่เนี่ยต้องดีไปด้วย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ โดยใช้แหนแดงเพื่อลดต้นทุน จะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ พบกับคุณนิตยาเจ้าของฟาร์มแหนแดงไมโครฟิลล่าเพื่ออาหารลดต้นทุนสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่
ค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มแรกนะคะก็อ่าทำงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เกี่ยวกับบริษัทนำเข้าส่งออกทำในตำแหน่งบัญชี
ครับ
แต่ว่าจบจบเอกเคมีนะคะ ไปทำบัญชี แต่ก็ทำได้ค่ะทำได้อยู่ สิบสาม ปีค่ะ จากนั้นก็ถึงจุดอิ่มตัวอยากกลับมาอยู่บ้าน เที่ยวกลับบ้านเกือบทุกอาทิตย์อะค่ะ แล้วจากนั้นก็วางแผน สามสี่ ปี แล้วก็ลาออกมา จากนั้นก็มาทำตามตามความฝันที่หลายๆคนอยากทำว่าปลูกผักเพาะเห็ดเลี้ยงไก่ทำนาอย่างเงี้ยค่ะติ๊กก็ทำทุกอย่าง แล้วก็ได้มาพอเลี้ยงไก่ไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าค่าอาหารไก่เนี่ยค่าหัวอาหารไก่เนี่ยก็ราคาสูง ก็เลยคิดหาวิธีว่าจะลดต้นทุนยังไง เริ่มจากตัดต้นกล้วยใช้หยวกกล้วยหมัก แล้วก็ใช้เศษผักให้ไก่กิน อันนี้ก็ทำไปทำมารู้สึกว่ามันอ่าต้นกล้วยข้างบ้านก็จะหมดไป แล้วก็เสียเวลาหมัก เพราะกว่าจะหมักได้ห้าวันที่จะได้โปรตีนนะคะ จากนั้นก็มาดูดู YouTube ดูอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆ เจอแหนแดงที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำว่าอ่ามีโปรตีนสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยลองมาให้ไก่ดู แล้วพอให้ไก่กินเขาก็ไก่ก็ออกไข่ได้ตามปกติ จากนั้นก็ให้มาเรื่อยๆ ขยายแหนแดงมาเรื่อยๆ โพสต์ลงเฟซบ้าง เพื่อนๆก็สนใจก็ทักมา จากนั้นก็ลองลองขายในในเฟซบุ๊กอยู่ดูอะค่ะ
แล้วการเลี้ยงแหนแดงเนี่ยมันยากไหมล่ะครับ
ไม่ยากเลยนะคะ หลักๆขอให้มีขี้วัว ซึ่งแถวบ้านเราก็มีอยู่แล้ว มีคนอื่นเลี้ยงวัว ที่ก็ไปซื้อมากระสอบละไม่เกิน สี่สิบบาท ก็ใช้ขี้วัวแห้งผสมน้ำหมักไว้อย่างน้อยสองคืน แล้วก็เอามาเป็นอาหารแหนแดง ปล่อยแหนแดงลงไป ในน้ำที่มีน้ำหมักขี้วัว แล้วก็เติมน้ำสูงไม่เกิน สิบห้า เซนนะคะ แหนแดงเขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ
แล้วการจะเก็บแหนแดงไปเลี้ยงไก่ มันต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
แรกๆอ่ะที่ให้ไก่ก็คือผสมรำ ผสมปลายข้าว เพราะว่าบ้านติ๊กมีโรงสีอะค่ะ อยู่ท้ายซอยเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ไก่กิน อ่ะ ไก่ก็กิน หลังๆมาเริ่มแบบว่าความขี้เกียจของตัวเองเอาจะได้รวดเร็วขึ้น ก็โยนให้ไก่กิน ไม่ต้องผสมอะไรเลย เขาก็กินค่ะ กินแล้วก็ออกไข่ได้ตามปกติ มื้อเช้าเรายังให้เป็นอาหารเม็ด บ่ายเป็นแหนแดง อันเนี้ยไก่ก็ยังออกไข่ให้เราได้ตามปกตินะคะ ที่เคยใช้มานะคะ หยวกกล้วย เอ่อ เป็นหญ้าหวาน หญ้าหวานก็มีอยู่หลังบ้านนะคะ อย่างอื่นเนี่ยต้องใช้เวลาในการหมักถึงจะเกิดโปรตีนขึ้นมา แล้วก็ถ้าเป็นหยวกกล้วยกับหญ้าหวานก็ต้องผ่านกรรมวิธีในการสับก่อน มันก็ใช้เวลาเสียเวลาเยอะ แหนแดงเนี่ยตักไปแล้วก็ให้ไก่ได้เลยค่ะ โปรตีนเยอะกว่าด้วย
แล้วเวลาที่เราตักแหนแดงไปเลี้ยงไก่เนี่ยมันจะโตทันไหมล่ะครับคุณติ๊ก
ยิ่งตักเขาก็ยิ่งขยายเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้ ให้เขาแน่น ให้แหนแดงแน่นเต็มบ่อ เขาก็จะขึ้นชั้นค่ะ
นอกเหนือจากการนำแหนแดงไปเลี้ยงไก่แล้ว คุณติ๊กยังเอาแหนแดงไปทำอย่างอื่นได้ไหมครับ
ก็ปลูกผักค่ะ คือทำแหนแดงตากแห้งแล้วผสมดินในการปลูกผักสวนครัว แล้วก็เลี้ยงปลาค่ะ ตอนนี้ติ๊กเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมอยู่ เป็นปลากินพืชก็กินแหนแดงได้หมดเลย มัน อ่า ตอนนี้ทำโคกหนองนาด้วยก็พอดีก็ไปหว่านในสระปลาก็กินหมดเป็นมื้อบ่ายของปลาเหมือนกันค่ะ
หากมีเกษตรกรเนี่ยที่สนใจอยากเพาะเลี้ยงแหนแดงแบบคุณติ๊ก สามารถติดต่อยังไงบ้างล่ะครับ
ได้ที่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ เฟซบุ๊ก นะคะ ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์หนึ่งหก หนึ่งสามห้าเก้า อันนี้เบอร์โทรของติ๊กโดยตรงเลย แล้วก็ Facebook จะเป็นติ๊กนิตยา T I K N I T T A Y A ค่ะ เคยทำงานออฟฟิศมาก่อน เราไม่ได้อยากให้คุณกระโดดลงมาทำเกษตรแบบติ๊กเลยทันที แต่คุณน่ะ พอจะมีทุน เราไม่ปฏิเสธว่าทำเกษตรต้องใช้ทุน แต่อย่าคิดว่าต้องใช้ทุนเยอะ อย่างแหนแดงเนี้ย โลละร้อย คุณสามารถไปต่อยอด ทำได้เป็นขายได้เป็นร้อยโลก็ได้ อย่างของติ๊กอะ ลูกค้าที่ซื้อไปตอนเนี้ยเป็นแม่ค้าเป็นพ่อค้าก็เยอะ คุณเริ่มจากคุณสิ่งที่คุณชอบ แล้วคุณขยายไปเรื่อยทีละเล็กละน้อย สามารถ มาทำเกษตรอย่างติ๊กได้ค่ะ ก็อยากให้อยากจะเป็นกำลังใจสำหรับหลายๆคนที่อยากจะก้าวมาเป็นเกษตรมือใหม่นะคะ
สำหรับวันนี้ผมสัมผัสได้ถึงความสุขที่คุณติ๊กมีต่ออาชีพเกษตร มีจิตใจในการบริการ ครั้งหน้าเรามีสาระดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ